เมื่อวานก็เห็นแต่ว่า
สวัสดีสวีดัสพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสวันนี้นะจ๊ะเดินทางกลับสมุทรปราการ แวะกินเตี๋ยวจ้าแวะกินเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวโอ่งบ่ก๋วยเตี๋ยวโอ่งชัยภูมิแซ่บอยู่เด้อวงเล็บหิว <laughs> กับส้มตำโคราชนะจ๊ะจักอยู่หม่องใดของอันชัยภูมิหรอกอำเภออันไหนสักอย่างอำเภออะไรวะเอออำเภออะไรวะวะสันอำเภอแก่งค้อแก่งอิหยังสักอย่างนี่แหละจ้ะพี่น้องปองปลาย อันนี้แวะปั๊มนะจ๊ะเมซอนอเมซอนแวะกินข้าวแล้วก็แวะกินน้ำแล้วก็แวะเข้าห้องน้ำนะจ๊ะ พอแวะเข้าห้องน้ำเสร็จ อันนี้เด็กๆพากันไปสั่งเรียบร้อย ดิฉันเข้าห้องน้ำเพิ่งจะกลับมา <laughs> ปรากฏว่าเขาสั่งเสร็จแล้วจ้า ไปเข้าห้องน้ำโดนหลายกระเดย
อร่อยอะแม่
อร่อยเหรอ น้ำอะไรนะ อันนี้เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ ออเดอร์อะไรนะ ออเดอร์ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เขาเรียกพอดีสี่แก้วนี่เห็นบ่นี่ตั้งอยู่นี่ เด็กๆมาเอาพอดีพี่น้องปองปลายกาแฟดิฉันสั่งข่อยสั่งอันนั้นโกโก้ปั่นเพราะว่ามื้อตอนกลับข่อยสั่งกาแฟ ก็เลยสิเปลี่ยนนะจ๊ะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ ของคุณนายหวานเขาเอาอะไรอะไรไม่รู้จำไม่ได้หลายอย่างหลายแนว ของคุณนายปางเขาเอาชาเขียวปั่นของคุณชายเขาเอาโกโก้ปั่นวสันพี่น้องปองปาย <laughs> เสียงเพลงดัง รถเริ่มติดแล้วเด้อพี่น้องวันที่ 1เนี่ยรถติดแล้วจ้า ตามปั๊มต่างๆ นานารถเริ่มติดแล้ว อะไรเสียงอะไรปุกปุกปักปักแวะเติมน้ำมันจ้ะแวะเติมน้ำมันปั๊มอันสุดก็ซิลาได้ยินเสียงเพลงบ่ได้เต้นจ้าเต้น <laughs> สายหางใหญ่เลย
ขอดูด้วย
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยพี่น้อง เออ นี่ไงของคุณนายปางเขาชาเขียว แล้วก็คุณนายหวานเขาเอาอะไรนะหวาน
โยเกิร์ตฮันนี่
โยเกิร์ตฮันนี่ลามวสันแซ่บแซ่บแซ่บคักแซ่บนัวแซ่บสามโลกแซ่บไปหอดมาเลเซีย <laughs> โกโก้ปั่นจ้า ไปพี่น้องเดินทางต่อ มุ่งหน้าสู่สมุทรปราการ ฝากกดไลค์กดแชร์มาจ้าพี่น้อง มุ่งหน้าสู่สมุทรปราการจ้า <laughs> ยิ้ว